ไอ้เล่นฝากกูนะเว้ยเ้าเปเพื่อนเมันก็ไม่มีอยู่จริงเหรอไอสัตว์อ้าวไอ้ไม้อ้พี่ไว้ใจพี่ป่ะพี่ถามผมหลังจากที่พี่พู้ประโยคสติสติแบบเที่ยงวานเลยนะขอมองตาก่อนอันนี้ดปไม่พี่ไปไม่ี่นี่วาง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 นะหนงปุ๊บ

วันนี้เราเอาจริงกันนะเรามีถึง6กคนอย่างน้อยวันนี้เราไปให้ถึงด่าน5้าโอ้โหหวังโคตรน้อยเลยเฮียถ้าถึงด่าน5ได้เดี๋ยวผมจะอัดฉีดให้เด็กคนละหนึ่งชั่วโมงครับอีกหนผมไปนอนแลวพี่ผมไปนอนแล้วพร้อมยังพร้อมเลยเมื่อคืนเลยเนี่ยเมื่อไหร่อะไปกันเลยครับผมวันนี้เราแบบรวมพลังกันเยอะจัดเลยนะเย้มาแก๊งหุ่นที่ปัญญาอ่อนที่สุด

เหมือนแม่งแค้ระไหนไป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 เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดขอดันไอ้ลิ้นว่างไงกูว่าคายเอกแบบกูมันไส้เลยวะเอาแม่งเลยอาจริงค่ามันเป็นคนเข้นรถไปอะไรวะกูขอสัก่านห้าไหมเจ้ยเจแล้วเจแล้วเจ๋งถ้าถึงด่านห้าคิดให้รอดสามพันเฮ้ยเอาอะไรเฮ้ยแหน่อะไรที่ไหนแหน่ไอ้ใจร้าวไอ้สัตว์กูเห็นทำแตกกูไม่ต้องไมดีไม่ดีกูพูดเล่นเล่นบุก ทำแดงไงทำแดงนี้มะเด้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวคือใจเย็นค่อยๆๆๆๆค่อยอยอ่ออ้ยอะไรอ้ยอเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อเกแล้วเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะไอเวนไอเวนไอเวนอะไรอะไอเวนขลังกูขลังกูขลังกูไม่เห็นหรอ ปิดประตูปล่อยมันตายปิดประตูอย่ปิดประตูปิดไว้ปิดไว้ไออกไปปิดประตูไอ้ใครเนี่ยปีเลยเยอะเลยวะมึงปิดประตูผีป่ะไอ้ลิ้นีตัวใหญ่เลยป่ะมีคนไปเปิดเรื่อยไม่ใช่หรอใช่เดี๋ยวมึงดูดิไม่ใช่มันเป็นผีมึงเอาไปรับแขกดิออกไปรับเลยเฮ้ยเพื่อนตายเลยป่ะเนี่ยแน่มันเดินออกไปดิไม่มีของเลยว่ะของด่านนี้มันโคตรน้อยเลยมันด่านหนึ่งอยู่ไงแต่ว่าพี่เจอเนี่ยนี่นี่นี่เจอแล้วแบลถมาอตมายไปเอ้า จะได้ไปไหนไหมล่ะตจะได้ไปไหนไหมล่ะมียู่ศูนย์บาทตอนเนี้ยไอ้เชี่ยโอ้ยไอ้เฮียเสียดายของแต่เพื่อนเงียบไปแล้วนะแต่อย่าตายเฮ้ยยังรออยู่พี่ตองพี่ตองยังอยู่เฮ้ยยินดยด้วย เฮ้ยยังอยู่เออแล้วตะกี้ไปดีออกหักรัาซิกมาตาตาโอยไอ้สีเหลืองไม่ใช่วะอทำอะไรอ่ะไอ้ลีนมึงทำอะไรอ่ะเดี๋ยวแข๊งรถดีๆไอ้เขี้เดี๋ยวเมื่อเอ้าเฮ้ยแต่ตังค์มันยังไม่พอนะมัน8,800อ่ะเพื่อนจะไปได้ไงตกใจเขาภามากอะพระเจ้าตากบอกว่า uh วันนี okay. ้เราจะไปกูุ้งสีกันเปิผมบอกว่าไปทำไมตั้งไก่กระสีกรก็ได้ใกล้ใกล้ยอ้หมื่นแล้วหมื่นแล้วปะหมื่นแล้วสวยปิดร้านว่ะไปนี่ไปไหม อะไรโอยปะปะปไอ้ควบยางคนครบยางยังกำลังไปครับกำลังมาครับเฮ้ยมันมากันแล้วเร็วช่วยกัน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 เอ้ว่ายังไงอะโอ้เขี่ยมาคนเยอเลยวะแบบไหนอะทุบดิทุบดิช่วยแบบไหนอะช่วยแบบไหนอ่วยแะช่วยแบบไหนโอ้เฮ้ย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 ผีตัวเ้ยเเ้ย้ เฮ้ยเอไหนอะแล้วผีมาได้ไงอะมันรถไงมันจบแล้วมันก็มาดิช็อดิช็อตช็อช็อช็อตช็อตชบอะช็อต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 ช็ออตช็อต็อตชอตอตช่อตช็อต็อตช็ออตช็อตช็ออตช็ตช็อตช็อตอตายอตอะไอ้ช็อตชตอตอตช็ออตชเอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเอ้าใครอตายวะไอ้ พี oh. ่โน่นล่ะโคนเนียนอ่ะไอ้ยี่ละเงินหมดแล้วเนี่ยพี่ทำไงเนี่ยเฮ้ยพี่พี่นี่อะไรพี่เมื่อกี้เก็บกของสีแดงเนี่ยนั่นเป็นของนะไหนเออแล้วพี่เยียระเบิดไหมเฮียโง่เอ้าไอ้เฮียหมายบอกว่าเป็นของอ่ะของเฮียอะไรระเบิดไอ้ยนึกว่าฉลาดไอ้เฮียโง่เฮียโง่ตว์เย็น่ โอ้ยคคนไปกดระเบิดใช่ไหมเฮียใครคนไว้สันเอาเฮียกูสายหรือยามาไ้สัต์ใครกินเนี่ยเฮ้ยทำไมรอบนี้เราดูไม่ช่วยกันเลยวะไอ้สัตว์แปดรอบนี้สองรอบนะตั้งใจนะอย่าเล่นนะหครับนแดหลายรอบแล้วมึงอ่ะมา มึงหลายรอบแล้วเฮ้ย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 แมวหัวอไม้ไม้ไม้ไอตัวนี้ตัวปวดนะหลายรอบแล้วกูไม่ไหวแล้วใหรพี่ให้พี่เดก่อนอยู่ไหนกูยังไม่ได้อะไรเลยนี่นี่ลงหม้อนี้ปะมันต้องนี่ลงหม้อนี้ลงหม้อนี้หม้อเขียวเ้ายเก้้อน้องน้เฮ้ยทำไมมันระเบิดอ่ะตาใจเล่ตาใจเล่เ้ทไมมันระเบิดอย่างนั้นอ่ะเอกอ่ะโเย็ดแมวหัวอ เด็กไอ้เหี้้ยไอสัตวสนะขับรถชนคนอื่นขับรถชนคนอื่นเรื่อยๆปะเอียวเกมแหววดอเลือดเดี๋ยวอะไรเลยตายเลย呀เกมันไปเนี้ยอุ้ยพี่อุ้ยพี่ประกาศตบดิ้นไหนนี่นี่ไม่ตายได้ไงวะเท่าไหร่อ่ะสองพันนี่รวยจัดรวยจัดมาตรงนี้ตรงนี้ของเยอะมากตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีเอามาเอามาเอามาตรงนี้มีกระถางใหญ่กระโถูหกพันไอ้ดอนไอ้ดอน เฮ้ยม <łość> ึงไล่มันดีของกูหกพันช่วยกูด้วยช่วยกูดิไอ้ขหมดไม่มีเลยพี่ไอ้ส oh ัตว์ก <iş> <s at predecessor> oh ูเจอของหกพันมึงจะหนีตัวนี้ต่อไปโอ้ย ก็ถามต้เียตัวเล็กเอาตัวเล็กก็ดีตัวเล็กคุยกนลเกชนมันดีเวลาไหนแหละสถการปกติมึงของมันจะมีพอให้เราแบบมั่วกันไหมเนี่ยไี่แล้วใจผมจงใจบ้างผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยขึ้นไปดูแอะไรบ้างไห้องห้องี่ีไปหาของไปรีบไปหาของกันดีข้างบนข้งชตกใจไหมไอหอย เอาแตกไอส้สัตว์มานี่มาดูของดีไม้มาดูคือไม่ได้ตงใจนะท่อไมกูจับแล้วมันแตกทุกอันเลยวะไอ้ถองไอ้ถองไปไปหยิบไปโย,ปยช่วยยกของตรงนั้นหนะ่อยเร็วไอ้ไม้ด้วยมาตรงไหนเนี่ยขวาขวาของดีของดี 8, แปดพันเลยเ,เอาแตกเอาเอาเอามันแตกเดี๋ยวหน้าฮัลโหลไปเตะทำไมอ่ะเข้าไปเข้าไปไหนโอ้โหแหม่คิดว่าคิดว่าผมไม่รู้จักคุณหรอครับคุณวีครับเข้าไปดูอยเฮ้ย อีสัตว์นะทำกูระเบิดไอ้เหี้ยใครตายวะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรตายไม่รู้อะเมื่อกี้เอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่อยู่ๆวตัวระเบิดนะระเบิดปะไอ้อยู่ตัวระเบิดต๋องต๋องวะนี่ต๋องวะนี่ถือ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 มงกุฎแล้วตามมาตามมาตามมาทางนี้มงกุฎแล้วตามมานี่นี่ตามมาทางนี้นี่หยิบหัวไปนี่นี่เข้าไปในนี้ก่อนหยิบหัวหยิบหัวหยิบหัว เข้าไปนี่เข้าไปนี่นี่หยิบหอยไหมมาเข้าานี่ตมมาตามมาเนี่ยให้ต่อเข้าไปข้างในวีเข้าไปข้างในก่อนมันมีหัวเพื่อนมามามาเนี่ยเข้าไปห้อยห้ามถูกล้อะไรอ่ะเรียบเราไอ้เหี้ยเราอกมันจะชนกูทำไมอ่ะหรือมันแก๊กวะไอ้เหี้อกไอ้เหี้ยไอะไรยี่ห้ยจัดอะไรอ่ะกูตายได้ไงอ่ะกูตายไอ้เหี้ยไอ้ผีโดนกัน กี wyb, okay. <S <s ่กระทืบมึงไงคือมันเป็นแก๊กเหรอคือพอเราเกิดอะเราไม่ต้องโทษมันนะเว้ยเราบอกเอกสุดยอดหรืออะไรเว้ยมันแล้วรอดไปข่าโอเคปะมันกบกูเองแล้วไงคือยกของมาแล้วช่วยกันทุบเฮ้ยของดีแน่เลยว่ะอยู่บนอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะเป็นหมื่นว่ะถึงไหมถึงถึงเลยโอ้ยมันปล่อยยี่คิดไปฉลาดเหรอวะปล่อยอย่าปล่อยกูว่าแตกปะวะ มันอะไรก็เหรอเชียรายการไอ้นี่ี่มันไอ้นี่มันล้มว่ะเมกาเคเบอร์ว่ะว่ามันแอบไปดูใครมาแล้วแตกตัวมันมันมีกระเด็นด้วยไหมล่ะ้ยยังเป๊ยมันลงได้เหรอไอต่างเป๊ยว่ะโอเคโอเคมันลงได้ดีเราทำได้เอง เฮ้เราชมมันนะชมมันนะชมมันชมมันนะชมมันเฮ้คุณเก่งคุณเก่คุณเก่ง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 คุณก่งเก่งกเก่งสองเก่งว่ะอะไรคุณยอดคุณยอดขอบใจมากไปนอนเหงาเลยนั่งเหงาคนเดียวเนี่ยเสียสงสารนนว่ะไปไปไปหากันเดี๋ยวผมดูแลไปเดยวไเดี๋ยวเดียนนอยู่ไหนวะโนดน่าจะอยู่ตรงตรงเดียวกับผมนะนนแถวเนี้ย กูโดนอะไรตายกูยังจำไม่ได้อ๋อแก๊กดูดไอ้เงินนี่เอามันเอาไปขึ้นตาช่างแล้วได้เงินเพิ่มแล้วอีกสัตว์เย็ดแม่ทำให้กูโดนทีเดียวรู้เรื่องคนดีขอะมึงอ่ะมึงจำไว้นะเอกจุดอ่อนมึงอ่ะคือมึงเป็นคนดีเว้ย ฟังพี่ไม่ว่าชีวิตจริงมึงจะเป็นยังไงอ่ะมึงอยากเป็นพระเอกเยอะโลกเนี้มันไม่มีที่อยู่ของพระเอกหรอกไอสั์ทำทรงให้เลือดหัวทำทรงให้เลือดหัวเอ็กโยนของลงมาแล้วหรอฆ่าเพื่อนแล้วทำไม่รู้เรื่องไอสั่แล้วไม่เสือกหาหัวกูด้วยนะไอพีมันโดไม่รู้ค่ะเอ้า้ยพี่ตองตายเอาแล้วเป็นอะไรตาย เออแล้วเป็นไรอะโดปีศาจพี่ตัวนี้แหละพี่ตามเมื่อกี้มึงก็ฆ่ามันดิไอ้เคียลิ้นช่วนฆ่าดิตกใจไงกูดูอยู่กูดูอยู่เฮียพี่ตองจริงเหรอไหนอะสองลูกอะ่หไปดูดิไปดูไปดูลูกนี้เลยสอง เนี่ยแล้วแล้วฟาดด้วยฟาดเลยนแล้วมึงจะฟาดกูทำไม่ใครอยากรู้มันฟาดได้หรือเปล่าเราฟาดหน่อยเฮียกูรู้เหมือนฟาดไม่ได้นะไอสัตว์เออฟาดไม่ได้ฟาดไม่ได้เฮ้ยข้างหลังฟาดได้แต่เนี้ยฟาดไอเล่นฝากกูนะเว้ยเขาเป็นเพื่อนอ่ะมันก็ไม่มีอยู่จริงหรอกไอสัตว์ นะพวกกูต้องการเป็นพระเอกไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะตัวประกอบไปอยู่กับนอนเป็นเพื่อนมันหน่อยเดี๋ยวมันเหงาไอ้ยไหมน้าพี่ไว้ใจพี่ป่ะพี่ถามผมหลังจากที่พี่พูดประโยคสตีสตีแบบเคี่ยวมาเนียนะมึงไว้ใจกูป่ะมึงไว้ใจกูป่ะขอมองตาก่อนไว้ใจกูนะเว้ยเพราะว่าโอเคพี่เราเป็นผัวเมียกันายหันตู้เหรอเอ้ยไม่ใช่มึงสิมึงเป็นฝ่ายร้านโอเคอะหันตู้หันหลังหันหลังหันหลัง เอ้ยมีความตึงว่ะเอ้ยพวกเราฆ่าเพื่อนแล้วพวกเรา yes กันเฮ้ยแต่เราหาหวยนนก่อนไหมหรือมันไม่ยังเป็นละเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่อยู่ดีเพราะว่ามันผ่านด่านไงเฮ้ยพี่มเกียยผมจอตรงนี้มัช่างเราจองตรงนี้มั้ใช่ใช่แต่มันน่าจะเดินไปแล้วนะเพราะไอ้ตัวนี้ถ้าอยู่ใกล้มันจะเดินแบบบานสาย้ยพี่ไอ้กลัวพี่ตอง เออแต่อยากได้หวยนนด้วยว่ะแบบเอดีเอามาแบบเอามาโมกอ่ะเวลาแบบหัวสําเร็จความไข่อ่ะหวยนนมันสีแดงไงเออสวยสวยสวยเออโอเค้มแล้วทำไมเราหาหาตังค์ได้ขาดจังวะดมีกองใหญ่กองใหญ่กองใหญ่หืนหนึ่งหมืนหนึ่งจริงเหรอโอ้ใช่นะวิมื่นหนึ่งพันมีพลังคู่หัวเมียวะไอ้ชี้เงี้ย เราต้องทําให้ได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไหมคุยกูดิมึงว่ามันสามคนตอนนี้จะคุยอะไรกันอยู่ผมว่ามันน่าจะขอบคุณพวกเรานะที่แบบเราแบบตั้งใจเล่นเนี่ยเออเออใช่เพราะเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกมันเลือดน้อยเองอะพวกเรามันภาดกันได้พี่มันผ่านด่านได้มันก็ต้องขอบคุณเราอะมันไปด่านสามเลยนะเว้ยค้อรถเหมือนหนักขึ้นเลยเพราะของอะไอ้เหี ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าคนคุณคิดเชี่ยเลยครับไม่ใช่คือคุณคิดอะไรถ้ากูฆ่ามึงมันโยนเกินกูจะบอกว่าอย่าทํากันอันนี้พูดจริงสาบานเพราะว่าเรามันจะไม่ผ่านกูไม่อยากเริ่มดันหนึ่งโอเคโอเคอันนี้พูดจริงจังเราไม่ควรติดเล่นเลยเชื่อนะเชื่อนะเชื่อนะโอเคนะสาบานสาบาน ไม่อันนี้กูไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้มันเลือดไม่ลด <laughs> ไม่ใช่ใจเย็นๆมึใ е งใจเย็นกูสา,าบานไหมอย่าลดความเชื่อใจกูอ่ะมึงเข็นก็ได้ก<ต>ูขอโทษกูขอโทษขอโทษจริงเดี๋ยวกูเดินนําให้ดีกว่าตรงนี้มีอันหนึ่งเข <K ling> ียากจังเจ้าพี่มันเหมือนมันหนักขึ้นอนะ่ะกูบอกแล้วมึงกินเลยควบคุมทิศทางไม่ได้ <K ling> เราหาทางเราค่อยกลับมาเข็นไหมเออนี่นี่นี่ของอันหนึ่งไปหนึ่งสี่ร้อยมันให้จุดแดงล้เจอแล้จุดแดงคืออะไรอ่ะจุดแดงหวยโน้นน่ะดิหวยโน้นหรือเปล่าหวยโนู้นหวยนู้น อยู่ไกลเพื่อนมากเลยสัสมึงดีใจทำไมวายเฮียกูไม่เข้าใจเลยเสียงเราพี่ผมเจอเฮ้ยม่ตะบันทเฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงไอ้ไหมเอาตุ๊กตาดิว่าเสียงอะไรพี่ไม่ได้ยินเหรอเสียงวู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 ู้ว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 ยขูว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 าวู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 ยเีนเท่าไหร่ หมื่นหมื่นหมื่นเที่ยว่ะคิดแล้วพี่พีหรือเท่าไหร่มาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งแล้วมันเหยี้ยงไหมมั้งเฮ้ยแล้วมันไม่เอามันติดมันติดมันติดออกออกกันออกได้ด้วยนี่มันก็เลี้ยวมาดิอ้าวโทษอ้าวโทษบิไม่เห็นไม่เห็นกัจจวางไอ้เจอมันติดเนี่ยกูเชื่อใจกูไปไปไปล่างล่างมาดิ ไม่เยี่ยยยกลดหนักเลยสัฮ่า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 ฮ้อนวันร้อยย้อนวันร้อยจะยกพี่อย่ายกความมีใยดีกว่าความดีกว่าไปยกเลยอ่ะเป็นไรพี่ดไอ้เขี้ยไอ้เขี้ยผีมันแป๊บนึงอ่ามันเป็นไรพี่มันเป็นไรมันเป็นไรเป็นมียอะไรกันเนี่ยไอ้งสามร้อยเองแบบไม่ต้องเอาไปหรอกมันใช้แค่แปดพันป่ะอ่าใช่ใช่แล้วพี่จะมาทำอะไรมันหนักไงเกจะอ๋อเอาไปวางวางวางพี่วางเลพี่วางเลย วางพร้อมกันไม่ผมกลัวพี่เมื่อยพี่วางพร้อมกันอ่าสามสองหนึ่งสองซ้ำพี่สามหนึ่งองซ้ำไอ้เนี่ยวิพี่เงินมันหล่นแล้วว่วเฮียเลยละอ่ะกูวิ่งแล้วอ่ะว่างวางว่างเห็นไหมเห็นไหมอเคโอเคเนี่ยพี่ต้องเชื่อใจดิ พี่มองตาผมเราผูกพันกันด้วยเกม R V พี่จริงเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางพี่ที่พี่อ่ะผมจะไปทำะไรพี่ยกมาตั้งเชียร์ยกมาตั้งเชียร์อะไรอะเฮ้ยมือเฮ้ยมือมือไล่ไล่ทำไมมือไหวหว้าเอะไรเนี่ยปุ๊ยยุบลิลลอบออ อ้ยลบอพอหรพอเปอ่ะแตกเลยดูดิไอ้เชี่ยพอไปไปไข่รถเข็นรถเข้าไปพอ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 ไอ้นี่ปดึงไปด็นพี่ไอ้เียไม่เลื่ยไม่นดเลยเชี่ยเลยอ่ะยกขอไม่ขายด้วยยกของไม่ขายโอ้หนักมากเลยมามาช่วยยกเลยยกเลยยกอ่ะ ยกพี่ผมยกแล้วพี่มาดิพี่ผมช่วยยกก็ได้มามาชวนยกชวนยกชวนยกไปเลยชวนยกยกยกอันนี้ขายก่อนเอาไปขายก่อนเอาไปขายก่อนเอาไปขายก่อยไม่พี่ปล่อยพี่มันวาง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 นะหนึ่งสองสามปึ๊บมึงสนุกกันเกินอุ้ยอุ้ยมาได้ยี่อ่ะกูร้ายไรเงี้ยกูไรได้ยีย

โอเคแล้วถึงอันใหม่ขึ้นมาทั้งเที่ยวนะไม่จะวางเนี่ยอ่ะพี่วางจริงอ่ะเนี่ยวางไม่กูวางคนอื่นรออยู่เออเนี่ยอ่ะพี่วางจริงอ่ะเนี่ยวางนี่วางจริงด้วยคนอื่นรออยู่เออคือรอเยอะดิแต่ทำไมมันดิ้นเหรอมันดิ้นมันอยู่ดิ้นยังโอเคปล่อยไปโอเคโอเคโอเคนี่ไหมยเออมี้ดิเออเย้ โอ้ยฟื้นระเวนผาแล้วเย้โอ yeah, yeah, ้ยเย้ไพวกมึงไม่งัที่พีบอกว่าเราไปกันก่อนดีกว่ากันแล้วกูรู้สึกแปลกๆว่ะ เอ้ยเราไปผ่านเราผ่านด่านแล้วพวกมึงต้ขอบขอบคุณกูดิจัดคนเรียมไม่สัไปไปไปไอตองตอมาโลกตองไเดีไอมไม่มีอะไรยไมมีอะไรเอ้อเฮ้เห้เ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้งเฮอยฮ้อเฮ้ออ้เหี้ยเฮ้อ้อเอเไ้อีฮเย้อเฮ้ย้อยฮ้อ้เฮ้้อเเฮ้อปเฮ้อเฮ้อเฮ้เฮ้อ้ เรามีทางเพิ่มเลื่อนระหว่างเกมหรอวะมีมีเฮ้ยมีมาสิมีมีอุ้ยโอ้ยอุ้ยซีดุยอุ้ยเยอะเกินอุ้ยโอ้ยโอ้ยควายเอ้ยใครตะโกนวะไอ้เฮียช่วยกูดีเดี๋ยวกูตายไอ้ควายกูยุบอยู่ ชบพีอะไรทุบเร็วทุบหยุดโอ้ตัวพ่อมึไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีสองตายเอาใครอ่ะหน้าแม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกัดแรงไอ้เหี้ยมันกัดแรงมันจะไม่ผ่านด่านแล้วนะกูล่วนล่นเหลือหนึ่งไอ้สัตว์ก็มึงก็ช่วยทุบเลื่องเหลือหนึ่งไอ้พ่อกูทุบอยู่กูทุบไปสองสามตัวแล้วไอ้เหี้ยความหวังสุดท้ายโคตรพี่โคต จช่วยพี่ไม่ได้พี่หมดจนพี่โดนแล้วตายอ่ะไอ yeah. ้เฮ e ียไม่มึงไปขึ้นรถสิไอ้เฮียอไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินไปพิมพ์บอกมันดิตอนแรกตอนแรกพี่เดินไปขึ้นอยู่แล้วคนดักแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายนิดหน่อยมันเย็บมันไม่ต้องเอาไปแล้วใช่ไหมตีนตายมันไม่ได้แล้วมันค้างแล้วมันก็โดนลงเรือมันลดเปล่าวะไม่ลดไม่ลดเฮ้ยมันทุบได้มันทุบได้อ๋อเหี้ยมันก็มาเรื่อยๆอยู่ดี ปีบ้าแบบนี้อนทุกคว้บมามันมาเรื่อยๆอ่ะมันเยอะขนนาดเฮ้ยมันเติมมาเรื่อยๆนี่หว่าไม่คือมันตายปุ๊บมันมาเลยเห็นบ้ามันมันรอที่ประตูไปเลยเฮ้ยวิ่งให้ไวอะแล้วมันขึ้นแล้วไปขึ้นจะไปขึ้นได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมาอีกแล้วไม่ไปไม่อย่าตายกูไม่อยากเรล่นใหมอ่ะโดนแอะไรโดนอ่ะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ไปไปย่ากูเหลือเอนไ้ไมไ่าไปมึงต้องไปทุณไปด้วยไปไปด้วยเออกูจะั้ทุกคนเอ้ยแล้วมึงไปแล้วอ่ะเร็วทุกคนแล้วไอ้เนี่ยมันมากแล้ว โอ้ยควายเร็วเชียนะไอ้เหี้ยมึงเร็วมากเลยไอ้สัตว์เอาเออทูตมาไอ้นนท์ยังไม่ได้กินเลยเว้ยไม่มีแล้วแลละไอ้ท่าน่ะไอ้นนท์แบ่งให้พี่นิดนึงพี่ขอละนิดเดียวแบ่งเหี้ยไม่มีแล้วไอ้แบ่งนนท์กดบาทกกิี่ยดคลิกขวาไอ้นนท์ไม่งั้นกูจะแฉความลับมึงกดมากดละยี่สิบบาทกดมาให้กูโอ้โหมีความหนาวพี่เร็วกดบาท เอาไหมกูขอกูขอเลือดสิพอขอสิพออะไรยี่สิบบาทอรี่สิบเลือดมาแนี้คือทุกคนไหนดูให้เช็คเลือดขอดูเลือดก่อนอันนี่นี่นี่กูหนึ่งเลยกูหนึ่งเลยเฮียโมไม่ทันไม่ทันเอาใหม่ดีไม่ทนไปกันเลยทุกคนโอ้ยเฮียไม่อยังมีมึงจะมึงดูปืนวะมึงจะไปให้ไอ้ต่องทำขั้วอะไรวะแล้วคือจะมีผมลูดผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้ย่างคนพ่อมึงไอ้เฮีย ไอนพี่อนปกติกูแบกบ่อยมากเลยนะให้กูหน่อยปกติกูก็แบกไอเฮี้ยลิ้นเนี่ยไปให้โง่เหมือนกันพอคอยต่องเฮี้ยเกตเดียวกันต้องหาเหตุผลดีแบบต่อไมต้องให้เบตกูอ่ะเป็นคนที่เหลือคนสุดท้ายตลอดแค่นั้นแหละแล้วกูจะเออจะจะไม่เหลือไอนดนฟังกูจะกูจะจงรักภักดีต่อมึงจริงๆไม่ว่าใครทํทำอะไรกูจะปกป้องมึงกูจะปกป้องมึงมันมันมันหลอกกูไปแล้วมันก็เอาตาเขียวฟางใส่กู่องเงี้ยแล้วกูตายเลยมึงตัวโง่เลยเฮี้ย

โอเคหนูกูต้องกดหลังเหรอเนี Nixon> ่ยเป็ดเป็แล้วเนี่ยมึงต้องคลิกไหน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 กดทั้งหลังกูอยู่ด้ลแน่แน่ใช่ไหมบ้ไหนกดไม่ได้อะได้แล้วได้แล้ว โง่นะไอติดจ้เอ๊ะมึงไปเซ็นสตรีมให้เรียบร้อยไปไอ้นนกูขอทีนึงดิเป็ดตามกูอะให้ไปแล้วไงขอทีขอทีอุ้ยอีกทีเอ้ยทีมันตามเนี่ยดูดิมตามอะมึงให้กูอีกทีนึงมากูให้อ่ามาห้าสิบบาทเออเดี๋ยวกูออนให้มาเฮ้ยเดี๋ยวมันมันกดโดนเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันตามมีมีกดโดนเป็ด วีอะไรวีว่าไอ้ม้เจอรูปภาพสองหมื่นฮะสองหมื่นโอ้โหระวังเร็วไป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 รวยรวยรวยรูปภาพให้กูเจอจานด้วยเดี๋ยวกูจานไหมอยู่นิ่นี่อยู่นิ่นี่ใส่ให้หนึ่งทีพอโอ้ยตกใจโอ้ยขอบใจมากกูนึกว่ากูโดนอะไรแดก ไอโนนไอ้นี่มันเก็บไงวะมาช่วยเก็บดิอย่าลืมนะอย่าลืมนะอ่าห้าสิบนะสองร้อยนาคาขึ้นไงสองร้อยแล้วสองร้อยไอที่ทำอะไรไอมั่ทำอะไรอะไอ้ที่มันจือผ้าปะไอตองเหรอ ถ้าของชนเป็ดจะไล่กัดใช่ไหมเออมึงคิดดูดิพี่ไปวางไว้เลยสวยนะเน่ยสวยเฮียเอ้ยกูจับคนเดียวก็ได้แล้วจะช่วยกูทำควยเลยน่ะอุ้ยสวยสวยสวยเพชรเพชรเดี๋ยวว่าเพิษพิษพิษใหญ่นี่นะพิษพิษอย่าเล่นนะเก็บไว้ก่อนเอย่าดไปผ่อนสอ่งอย่างนแรกดี ไม่ทำอะไรอะนะอะไรนี่คืออะไรรูปมึงยังไม่อะไรอ่มึงรู้ไหมรูปภาพอ่ะจากหมื่นรูปภาพอ่ะจากสองหมื่นอ่ะไอ้ยัยทำไมทำเหลือหมื่นเดียวอ่ะเอากมาเอามาเอาม้าหวยเอ้ยเดี๋ยวมันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยจากสองหมื่นอ่ะไอ้เนื้อหมื่นเดียวไอ้เว้ ราคารถไงเอ้เอ๋เอาเอาเอ็ไปชุบก่อนไปไปไเอ็ไปชุบสัตว์มันแเซลล์เหรอแทเออแทบจะแฉกมันดูของได้จริงไม่เอาไ้มันดีดของปืองมาว่ะเยี่ยนเหรอเอาเอาเอาเอ็มาชุบเร็วมันอยู่ในแล้วมัไอยู่ในแล้วหรือว่าไม่ต้องชุบมันดีวะปล่อยปล่ล่ยเอ้ยสุางน้ปล่อยมาลิ้นหรือเลือดรถราคาเย้เย้วิ่งยั้ ได้ใครให้หลอกกดเสร็จที่มีที่มีมึงเชื่อคนอื่นมึงมึงเชื่อคนอื่นก็เรื่องมึงเออไม่เป็นไรมันโดนทุกคนความเชื่อใจเราหมดกันตรงนี้ใครแม่งแกล้งอีกแล้วว่าอุ้ยเจอของดีของดีอุ้ยอุ้ยไอ้แซดไอ้เหี้ยสองคนมันยกยากไอ้เหี้ยที่สองรอบเลยสัตว์อะไรวะ ของตั้งห้าพเอาแล้วเป็นเฮียคแล้วเป็นครูอะไรตายแล้วเนี่ยไม่รู้มัน่เป็นอะไรกันไมตายเลยโอ๊ยเฮียช่วยกันจับช่วยกันจับช่วยกันจับหนึ่งลดีลดีหนึ่งไปไปไปรถวางวาปล่อยปลอยป กูจำได้เอ้กูจำกูกูจำได้แล้วตัวเฮียนี่มากำเฮียอะไรได้เฮ้ยรบ้ดระบไอ้นเไปะแล้วตัวนี้ระเบิดได้หรอตัวนี้ระเบิดได้หรอฮะอะไร มึงใครเนี่ยสีมึงหายอุ้ยตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยสวัสดีครับเจ๊รานครับตองดีแล้วไม่เหลือใครแล้วพี่ไอ้นนท์ได้จะตายอะไรสั่นวะอุ้ยเห็นหัวไอ้นนท์เฮ้ยมันสั่นปะเนี่ยเอาอะเฮ้ยเดี๋ยวแล้วรถอยู่ไหนวะ ตัวนี้ไอเชีย่ยตัวนี้ไม่เคยทำกูตายหาไม่กล้าหยิบเลยะ่ะตัวเมื่อกี้หลบไงวะกูตายใช่ไหม ตายแล้วกูเกี่ยวอะไรอะถ่ายได้ไงวัดแล้วกูถอยได้ไงกูไม่ได้ทำตายก่อนมึงอีกอ่ะชิคเก้นวีขอแนะนำพ่อหมดเควาเปย์บริการเติมเกมที่สายเปเกมไว้วางใจที่สุดตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงกว่า300,000คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด24ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมคดส่วนลดสำหรับคนดูช่องชิคเก้นวีนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก ไปให้คุ้มไปให้ฉลาดต้องเคว่าเปเท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดชิคกันีเติมกันเยอะๆนะครับเค้จะได้สปอนผมนานๆ